สวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนๆแม่ๆทุกๆท่านนะจ้าวันนี้จะมารวบรวมคลิปหนึ่งปีที่ผ่านมาบ้านอีแม่เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ เริ่มจากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแม่เลยออกเศร้านิดนึงเนาะหัวต้นคลิปก็เป็นเรื่องเศร้านี่เลยนะคือพี่ใหญ่สุดในบ้านเลยนะนี่เลยชื่อพี่สมหวังกับพี่โชคดีเป็นคู่แฝดสีส้มของแม่เป็นแมวคู่แรกที่แม่เลี้ยงเลยเนอะซึ่งพี่โชคดีนั้นได้หายไปตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเหลือแต่พี่คนนี้นะชื่อพี่สมหวังเนาะเขาก็ใช้ชีวิตจรของเขาไปเรื่อยๆซึ่งแม่ไม่ได้เลี้ยงระบบปิดในบ้านเด้อแม่ปล่อยเขาเป็นอิสระตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่เก็บมาครั้งแรกเลยเนาะตอนนั้นยังไม่มีการศึกษาเรื่องการเลี้ยงแมวที่ถูกต้องหรือแบบไหนเลยก็ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติต้องไปตามหาเขาทุกวันทุกวันเนี่ยซึ่งบางวันสามวันสี่วันถึงจะกลับบ้านมาสักทีเนาะเนี่ยเนาะกลับมากับน้องๆก็ลุมกันเต็มเลยเห็นไหมเขาหล่อเนอะเนี่ยสุดท้ายบ้านปลายชีวิตของเขาก็คือหลายโรคเลยนะนี่นะแม่ไปตามหาไม่เจอก็เลยบอกเขาว่าให้กลับมาหาแม่เด้อให้แม่มารักษานะลูกพอกลับมาเขาก็มีหลายโรคเลยนะทุกคนแม่พาไปหาหมอรักษาเนาะมีทั้งโรคไตโรคลิวคีเมียคือมะเร็งเม็ดเลือดนี่เองทุกคนสุดท้ายได้กลับมาอยู่กับแม่ได้สองเดือนกว่าๆเองเขาก็จากแม่ไปกับดาวไปแล้วนะครับคือที่พี่สมหวังนะครับเรื่องพี่สมหวังกับพี่โชคดีได้ทำให้แม่ได้อุทาหรณ์เลยเนาะต้องเลี้ยงลูกๆเป็นแบบระบบปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปเลยจ้าดังนั้นอีแม่ก็เลยไม่แนะนำลูกๆที่ยังเหลืออยู่ของแม่ดีกว่าคนนี้คือลูกชายคนที่หนึ่งปัจจุบันเลยนะเป็นพี่ชายคนโตในบ้านเลยนะคือพี่จิ๋วทองพี่จิ๋วทองที่ทำให้แม่ได้รู้ว่าแมวส้มแสบจริงๆต่อไปก็เป็นพี่อ้วนพี่อ้วนถังทองนะครับเออคือแมวส้มก็ตึงตึงๆนิดหนึ่งนะครับ
พี่สมหวังนะ ฮะสมหวัง นะครับ
<laughs> ต่อไปคือคนหล่อของแม่นะครับนี่ชื่อพี่มีเงินนะครับผมความหล่อกับความแสบมันก็เสมอกันเลยนะทุกคน <laughs> คนต่อไปเป็นลูกสาวคนโตนี่ที่มาพร้อมกับพี่มีเงินเลยนะชื่อพี่มารวยคนสวยหุ่นเซ็กซี่ ไม่เซ็กซี่ตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> คนต่อไปเป็นฝาแฝดคอกเดียวกับพี่มีเงินกับพี่มารวยนะแต่น้องจะมาทีหลังก็เลยให้เป็นน้องของพี่มีเงินไปนะครับคนนี้ตามนั้นเลยนะครับตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตาจะเอาควิดๆนิดนึงนะ
ครับ โห
<laughs> อย่าเผลอมาสบตากันแล้วกันเด้อแล้วก็ปรากฏการบ้านอีแม่มีแมวงอกครับผมนี่เลยไปเจอเด็กๆน้อยสองตัวเนาะถูกคนเอามาปล่อยเนี่ยที่โกดังร้างข้างนาที่พ่อทำนาอยู่สงสา
มาโอ้ยสองตัวเลยตัวเมียแน่เลยเนี่ย
รสงสารเลยทุกคน
อืมนี่นี่นี่มาปล่อยกันตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โห กลางไร่กลางนาเนี่ย มันจะอยู่กันไงอ้าวอิวอิวโอ้ย อืมโอ้โหจะเป็นไข้หงไข้ฮัดด้วยสิเนี่ย ตัวเมียทั้งคู่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อแม่แม่โอ้ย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 พ่อ กำลังหิวกำลังห่วง
ซึ่งตอนนั้นอีแม่ไม่รู้จะทำไงดีกะว่าเอาอาหารเม็ดให้เฉยๆนะเผื่อแม่เขายังมีอยู่แถวนั้นไงแต่เดินดูแล้วไม่มีแต่พอแม่กับอีพ่อกำลังจะกลับนะน้องวิ่งตามรถโอ้ยแม่น้ำตาจะไหลในที่สุดก็เอาวะกลับบ้านไปเอาตะกร้ามาเอาน้องเอากลับบ้านไปน้องกะว่าเออทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วจะหาบ้านให้น้องนะทุกคนเอามาดูแลอยู่ได้เดือนนึงเนาะคำว่าหาบ้านไม่มีจริงทุกคนประกาศไปช่องทางไหนก็เงียบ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 ในที่สุดก็ต้องอยู่กับอีแม่ต่อไปพอฉีดวัคซีนให้เด็กๆแล้วก็เริ่มปฏิบัติการโดยการเอาพี่ๆมาเจอน้องๆก่อนเนาะว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ไหม
ก่อนนะ เออนอนดูใกล้ๆตรงเนี้ยนอนดูนอนดู ช่วยแม่เลี้ยงน้องเลยนะพี่ถังฮะรู้เปล่า พี่รวย เห็นน้องยังเห็นน้องยัง ช่วยกันเลี้ยงน้องนะช่วยกัน
พี่ๆก็พากันกลัวน้องนะไม่ก้อนรับน้องกันเลย น้องก็ใช้ความน่ารักซุกซนนะหยอกหยอกพี่ก่อนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมในที่สุดพี่ก็ใจอ่อนเริ่มจากพี่มีเงินกับพี่มีตังก่อนเลยนะทุกคนน่ารักเสร็จแล้วอีแม่ก็พาน้องๆเนาะเข้าไปทำความรู้จักกับพี่ๆในบ้านตำรวจในบ้านในที่สุดก็ได้อยู่ด้วยกัน
ให้น้องอยู่ด้วยนะพี่รวย
เจ็ดแสบเข้ากันได้แล้วครับมากินข้าวด้วยกันพร้อมกันได้แล้วเนอะ และอีแม่ก็ขอขอบคุณที่ชื่นชอบเด็กๆ แล้วมาดูคลิปเด็ก ๆ กันทุกท่านนะคะขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยขออวยพรในวันปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
Gugma ko kanimo, murag tambutso gaso ako. Gugma ko kanimo.